ด้านล่างมีอะไรให้เราช่วยเหลือไหมมีของอะไรไหม มีบล็อกไหมไม่มีนะฮะมีแต่ของใส่หัว ไม่มีเลยฮะคุณผู้ชมตายแล้วสงสัยเราต้องขุดบล็อกเอานะฮะเยี่ยมอู้ thank you อู้ thank you very much thank you thank you thank you โอเคนะ let's go let's go น้ำใจคนต่างประเทศนะคุณผู้ชม โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่สู่รายการ VictoryCast นั่นเองรายการทำให้คุณเรียนรู้สิ่งพร้อมรอยกับผม VictoryCast นั่นเองเกมนั้นกำลังรับชมคือเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft Minigame กันนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์ Hypixel นั่นเองนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศนั่นเองนะฮะที่สามารถเข้าเล่นได้เฉพาะคนที่มี ID แท้เท่านั้นนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Skywar กันนั่นเองนะครับก่อนที่จะไปเล่นผมขอพูดอะไรก่อนนิดนึง หลังจากที่เราเคยออกคลิปไปนะครับที่เกี่ยวกับ Skywar แล้วมีน้องในคอมเมนต์มาว่าโอ้พี่ครับทำไมพี่กากจังอะไรประมาณนี้เรื่องกากเนี่ยผมยอมรับนะครับแต่ว่าในการเล่นเนี่ยแล้วเราชนะเนี่ยที่มันจะเป็น top ขึ้นมาด้าน ล่างซ้ายมือเนี่ยในช่องแชทเนี่ยนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ฆ่าใครเลยนะครับ เราก็ไม่ติดนะถ้าเกิดเราจะเหลือคนสุดท้ายแล้วเราไม่ได้ฆ่าใครเลยเนี่ยมันก็ไม่ติดนะครับว่าตรง top ตรงนั้นเนี่ยมันขึ้นเฉพาะคนที่ฆ่าได้มากที่สุดนั่นเองนะครับผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการเข้าใจตรงนี้ก่อนนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราฆ่าได้ประมาณ 3-4 ตัวแต่เราตกตายนะครับยังไงเราก็ชนะอยู่ดีนะครับถือว่าเราได้การ kill เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับถ้าเกิด top มากสุดเนี่ยอาจจะเป็น4ก็คือเราแต่ว่าเราตกก่อนนะครับเราก็อาจจะเป็น top ใน win นั้นนั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดเราอาจจะฆ่าได้น้อยอย่างเช่นฆ่าได้แค่1ตัวหรือ2ตัวอะไรประมาณนี้เนี่ยซึ่งมันน้อยเกินที่มันจะชนะติด1ใน3อะไรมาเนี่ยนั่นหมายถึงว่าเราแพ้นั่นเองนะครับแต่เกิดเราอยู่ถึงคนสุดท้ายเนี่ยนั่นหมายความว่าเราชนะใช่ไหมมันจะขึ้นว่าคุณชนะแต่บางครั้งเนี่ยที่ผมเล่นก็คืออย่างที่ผมสงสัยจากคราวที่แล้วนะครับว่าเอ๊ะเราก็อยู่คนสุดท้ายทำไมเราไม่ติด1ล่ะเราทำไมเราติดอยู่ที่2ทำไมเราถึงติดอยู่ที่3นะครับนั่นเพราะว่าเราไม่ได้ฆ่าเยอะเหมือนที่1ไงครับนี่คือความเข้าใจนะผมอยากอธิบายให้คุณเข้าใจก่อนนะครับวันนี้ผมเลยมาอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจถ้าเกิดผมตายนะฮะแต่เกิด top ผมได้เยอะเนี่ยการฆ่าผมได้เยอะนั่นหมายความว่าผมไม่แพ้นะฮะผมก็ยังชนะอยู่อย่างเช่นฆ่าได้สักประมาณ 2-3 ตัวนะฮะแต่ก็1ตัวเนี่ยใครๆก็ฆ่าได้เนาะง่ายๆเองนะครับโอเคเราจะไม่เล่นแบบโซโล่กันนะครับจะเล่นแบบ normal mode นะครับเดี๋ยวเราจะมีเล่นแบบเป็นทีมด้วยละกันเนาะวันนี้นะฮะเล่นโซโล่มันอาจจะบ่อยและอาจจะไม่ค่อยได้ชนะเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะลองเล่นโซโล่สัก2แล้วกันเนาะแล้วก็ทีมสัก2อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต้องดูความเหมาะสมโอเคแบบนี้เล่นเป็น map เร็วมากนะฮะด้านขวามือเรานี่ต้องจัดการให้ด่วนเลยนะครับด้านขวามือเรานี่จะน่าจะกากๆเท่าเราเลยนะฮะสายไม่มีเหมือนกันโอเคเราขอดูของหน่อยนะปึ๊บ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 เรามีนี่ครับคุณผู้ชมมีคันเบ็ดครับมีคันเบ็ดโอเค เรามีคันเบ็ดเป็นของกินแล้วนะฮะ อุ้ยมีดาบแล้วนะฮะ จบเลยจบเลยนะฮะ โอเค โอ้มึงสร้างโลงศพไปได้เลยหนุ่ม หนุ่มสร้างโลงศพได้เลยนะฮะ มันคงยังไม่เห็นเราครับคุณผู้ชม โอเคครับ ผมจะเล่นเกมเร็วนะ ฮืบฮืบโอ้ shit holy shit holy shit อู้อู้อู้โอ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 ้โหอุตส่าห์ช่วย เยี่ยม อุตส่าห์ช่วยนะ อุตส่าห์ช่วยนะฮะ แต่ว่ามันคงไม่เห็นความนับถือของผมหรอกนะฮะ เราก็ต้องหนีก่อน เราต้องหนีก่อนนะฮะ มีแอปเปิลเยี่ยม มีแอปเปิลครับคุณผู้ชม มีแอปเปิลมีแอปเปิลเยี่ยม มีพอยบอล มีพอยบอล ยังไง ยังไง เอาบ่ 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 นะฮะ เฮ้ย อุตส่าห์ช่วยเนี่ย ควรที่จะขอบคุณเข้าใจป่ะ นะฮะ ไม่ใช่ว่ามา PVP มา PVP แบบนี้ เยี่ยมตกไหมตกไหมไม่ตกเหรอ ไม่ตกเหรอ เยี่ยม สองตัวเว้ยเฮ้ย โอ้ย ตายตายตายได้สองตัวแล้ว ได้สองตัวแล้ว ได้สองตัวแล้ว เก็บก่อน เก็บก่อน โอเค มีอะไรที่มันเทพมากกว่า ดาบ damage 6ไหม ไม่น่าจะมีนะครับ หมวก โอเค เราเหลืออะไรกางเกงใช่ไหม ปึ๊บพอยบอลเราน่าจะเต็มแล้วเนาะ โอเค อันนี้เราทำการ craft เลยละกันนะฮะ โอ้โห ได้มากองหนึ่งกองหนึ่งก็น่าจะเหลือๆแล้วเนาะ โอเค น้ำถือว่าได้ใช้นะครับ อาจจะกระโดดจากที่สูงเนาะ พอยบอลเราวางไว้ในรูปแบบนี้ละกันนะครับ ส่วน EXP โอเค เดี๋ยวเราจะทำการปั๊ม EXP กันให้มันหมดไป <laughs> เราจะไม่เหลือให้คนอื่นนะครับ ไหนดูซิว่าเราควรจะไปที่ไหนดี ขอปั๊มก่อน ขอปั๊มก่อน โอ้โห เรามีเยอะมากเนี่ย30กว่าอันเลยนะเนี่ยคุณผู้ชม โอเค ปั๊มไปเรื่อยๆครับ ปั๊มไปเรื่อยๆจะหมดแล้ว จะหมดแล้ว เยี่ยม โอ้โหยูเวล โอ้โห18เลยฮะ โอเค ผมต้องไปฝั่งนี้ใช่ไหม ฝั่งนี้ฮะ คุณว่าคุณผู้ชมจะโดนไหมโอ้โห มันหนีว่ามันรู้ เหมือนมันรู้นะฮะ เหมือนมันรู้ เหมือนมันรู้ เหมือนมันรู้ไปเฮ้ย ยิงไม่โดนเลย เพราะว่าพอยบอลมันช้าอยู่แล้วนะฮะ โอเค โดนไปหนึ่งดอกครับผม แหม น่าจะโดนตกนะ โอเค ผมจะไปไหนดี ผมจะไปไหนดี โอ้ shit holy shit นะฮะ หมดยัง หมดยัง น่าจะหมดแล้วนะคุณผู้ชม นะฮะ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจืดจืดจืดงง งงสิ งง งงบ่ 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 ต่อมาเลย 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 โอ้โห ต่อมาเลย <laughs> ต่อมาเลย เดี๋ยวก่อนนะ ใจเย็นน้อง น้อง พี่ขอโทษ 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 <laughs> พี่ขอโทษน้อง พี่รู้เท่าไม่ถึงการนะน้อง น้องเข้าใจคำว่ารู้เท่าไม่ถึงการไหม คนไทยจะชอบใช้คำนี้นะน้อง คือน้องไม่ได้เป็นคนไทยน้องก็อาจจะไม่รู้ โอ้โห น่าตกเหลือเกิน <laughs> นะ น้องไม่ได้เป็นคนไทยน้องไม่รู้หรอกคำว่าเข้าไม่รู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยมันเป็นยังไงนะน้อง โอเค นะฮะ เดี๋ยวพี่เอาไข่ให้น้องไป อู้ shit <laughs> อุ้ย โอ้โห เหลือกี่ตัวนะฮะ เยี่ยม ติดที่2นะฮะ อย่างน้อยก็ติดที่2ละกันเนาะ โอเคครับ เราเริ่มเกมต่อไปเลยละกันนะฮะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาคุณผู้ชมนะครับ โอเค แบบนี้ โอ้โห เสียมากนะฮะ map นี้เราอยู่ตรงกลางด้วยคือเราโดนทั้งสองฝั่งเลยนะฮะแต่ว่าทั้งสองฝั่งเราก็เป็นคนปกตินะไม่ได้มียศอะไรนะฮะไม่แน่ไม่แน่เว้ยไม่แน่ว่ะไม่แน่นะครับโอเคโอเคโอ้โหมันต่อไปแล้วฮะถ้าเกิดเรามีพอยบอลนี่แจ่มนะฮะแต่ว่าไม่มีนะฮะเสียดายเสียดายมากโอเคนะฮะด้านขวามือเราปลดทุกข์ได้แล้วนะคือมันไม่อยู่แล้วนะครับเรามาเชียร์กับด้านซ้ายมือเราดีกว่านะครับฮัลโหล สวัสดี เรามาจาก Channel VictoryCast นะจริงๆเราสามารถอาจจะเป็นพันธมิตรกันได้ <laughs> โอเคโอเคเรามีของแล้วเรามีของแล้วฮะคุณผู้ชมอุ้ย shit อุ้ย shit อู้ว้าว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 มันช้าเหลือเกินฮะค่ะเยี่ยมได้หนึ่งตัวนะฮะเยี่ยมเหลือเกินโอเคโอเคครับเราปั๊มก่อนเลยปั๊มก่อนเลยปื๊บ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 เยี่ยมเราจะไปไหนดีครับคุณผู้ชมเราไปทางไหนดีวะที่มันใกล้ๆนะฮะใกล้ๆเหรอคงใส่ต้องผ่ากลาง <laughs> ผ่ากลางนี่คือโอเคที่สุดแล้วแต่ว่าอู้ shit นะฮะโอ้ยตายแล้วตายแล้ว พี่รู้เท่าไม่ถึงการนะน้องน้องอย่าทำลายพี่เลย <laughs> น้องอย่าทำลายอุ้ยมีไข่มีไข่อยู่เดี๋ยวก่อนนะมีไข่อยู่ก็ต้องใช้ไข่ด้วยนะฮะน้องน้องอย่าทำลายพี่เลยเยี่ยมโอ้โหตัวที่สองฮะเยี่ยม level up เลย <laughs> level up เลยว่ะโอ้ยตายแล้วอุ้ยเดี๋ยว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  oh my god ผมได้ยินเสียงมันตกจากที่สูงมานะฮะรู้เลยว่ามันต้องมานี้นะฮะไม่เป็นไรนะฮะอย่างน้อยก็ฝากไว้2ตัวละกันนะครับตอนนี้เหลืออะไรเหลือผู้เล่น2คนนะฮะถ้าเกิดให้ผมเดาผมอาจจะติดที่2หรือที่3ก็เป็นได้นะฮะเพราะผมคิว2ตัวนะโอเคนี่ yes ติดที่เท่าไหร่เยี่ยมติดที่2เลยแล้วฮะคุณผู้ชมเห็นไหม ผมเชียร์ตรงนี้นะฮะผมไม่ได้ดูว่าเราต้องแบบติดถึงคนสุดท้ายอะไรประมาณนี้นะผมอันนั้นผมไม่ได้เชียร์นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูทีมกันบ้างดีกว่านะฮะเราอยากรู้เหมือนกันว่าทีมเนี่ยมันจะชนะหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นในทีมด้วยนะครับโอเคทีมละกี่คนเอ่ยไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอเคเข้ามา24คนเต็มใช่ไหมเกมจะเริ่มภายใน5วินาทีนี้แล้วนะฮะโอ้โหมันแหลกๆจังวะโอ้ย map นี้เหรอ easy มากครับแบบนี้เยี่ยมโอเคสวัสดีนะฮะเป็นตัว N นี่หมายความว่ายังไงครับตัว N นี่คืออ๋อเป็นลูกทีมเรานะฮะตัว N สีเขียวโอเค let's go ปึ๊บไหนขอ pickaxe หน่อยนะจ๊ะโอ้โหได้ pickaxe อะตายแล้ว pickaxe เรานี่ไม่ค่อยเอามากเลยนะฮะแต่ว่าทำไงได้อะ <laughs> ทำไงได้คือเราได้อย่างนี้มานะฮะ ด้านล่างมีอะไรให้เราช่วยเหลือไหมมีของอะไรไหม มีบล็อกไหมไม่มีนะฮะมีแต่ของใส่หัว ไม่มีเลยฮะคุณผู้ชมตายแล้วสงสัยเราต้องขุดบล็อกเอานะฮะเยี่ยมอู้ thank you อู้ thank you very much thank you thank you thank you โอเคนะ let's go let's go น้ำใจคนต่างประเทศนะคุณผู้ชมนะต่างประเทศยังมีน้ำใจโอ้โหคนไทยนี่แม่งฆ่ากันตายเลย <laughs> โอเคได้มา4บล็อกอ่ะ น้อยมากครับโอเคอุ้ยด้านบนโอ้โหแม่ง PVP กันเยอะเลยว่ะคุณผู้ชมโอ้โห <laughs> ยังกับ WarZ <laughs> โอ้โห อะไรกันเนี่ยโอ้โหนึกว่า WarZ ฮะคุณผู้ชมอะไรกันวะพวกนายโอ้มันทำอะไรกันอยู่ฮะ แค่นี้น่าจะไม่พอนะเธอมีบล็อกต่อเพิ่มไหม แค่นี้มันน่าจะไม่พอดูจากทรงแล้วนะฮะต้องเอามาสักประมาณอีก 2-3 บล็อกนะครับโอเค ปึ๊บเรียบร้อยได้มาเพิ่มอีก4บล็อกนะฮะน่าจะถึงนะ4บล็อกนี้นะฮะอ้าว thank you มีแล้วไม่ต่อวะ <laughs> มีแล้วไม่ต่อนะฮะถึงไหม น่าจะถึงนะน่าจะถึงแต่ว่า น่าจะไม่ไหวอยู่แป๊บนึงนะเธอโอเคได้แล้วถึงเยี่ยมถึงแล้วครับถึงแล้วอันนี้ไม่เอาแล้วครับ pickaxe ถือว่าไร้ค่าไปแล้ว ตอนนี้เราต้องการสิ่งอย่างเดียวนะฮะนั่นก็คือดาบ rare นะฮะดาบ rare เอ้ยเธอก็เดินไปสิเธอจะตามเราทำไมเดี๋ยวตายคู่หรอกเว้ยเฮ้ยโอเคครับมันอยู่ข้างในเป็นตัว J เหรอ โอเคตัว J นะฮะฝั่งนู้นฝั่งนู้นโอเคฝั่งนู้นก็น่าสนใจนะฮะฝั่งนู้นน่าสนใจ ไหนดูซิไหนดูซิโอเคนี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้ my god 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 เหมือนมันไม่เห็นเราครับเหมือนมันไม่เห็นเราเหมือนมันไม่เห็นเราครับเหมือนมันไม่เห็นเราโอ้ shit let's holy shit ได้หนึ่งตัวฮะได้หนึ่งตัวได้หนึ่งตัวตัวนี้ล่ะตัวนี้ยังไงดีโอ้โหตัวนี้ของ item rare มากเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเอาของด้านในดีกว่ามันจะมีของให้เราไหมกล่องยังไม่ refresh กล่องใช้เวลา refresh 2นาทีกว่าๆใช่ไหมโอเคโอ้โหเยี่ยมแจมฮะแจมมากโอเคโอเคอุ้ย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 โอเคลูกทีมเรานะฮะเรามีพอยบอลครับผมเรามีพอยบอลเรามีพอยบอลโอ้โหพอยบอลช่วยอะไรเราไม่ได้เลยนะระยะใกล้น่ะระยะใกล้พอยบอลไม่ค่อยช่วยเหลือเราเลยนะฮะเยี่ยมดูจากสภาพทรงแล้วมันน่าจะ lag อยู่นะฮะของมันนะ <laughs> ของเราไม่ lag อยู่แล้วนะครับเยี่ยมโอเคเรามาตั้งถิ่นปักฐานตรงนี้ก่อนนะฮะเผื่ออาจจะมีของ rare โอเคก็มีของ rare จริงๆแหละ เธอเอากางเกงไปนะแล้วก็หมวกด้วยนะฮะส่วนอันนี้เป็นขยะเดี๋ยวเราทิ้งนะโอเคนะฮะผมมีอยู่ประมาณนี้คือถ้าเกิดผมมีธนูเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะ take it นะฮะเขาบอก take it อ๋อโอเค take it แปลว่าอะไรวะ <laughs> ช่างมันเถอะนะฮะโอเคเธอ เธอมีลูกธนูไหมธนูอ่ะฮะธนูธนูธนูเดี๋ยวก่อนนะให้ผมพิมพ์ตรงนี้ผมก็กลัวนะฮะเดี๋ยวก่อนเฮ้ยดูก่อนนะอู้ shit เดี๋ยวก่อนอู้ shit เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอู้มีดวงตา Ender ว่ะมีดวงตา Ender เดี๋ยวก่อนโอเคผมมีดวงตา Ender อยู่นะ เธออุ้ยอุ้ยเธอเดี๋ยวก่อนเรามีปัญหาแล้วเธอเรามีปัญหาแล้วเธอเรามีปัญหาแล้ว ผมจะ warp ไปไกลเลยดีไหมคุณผู้ชมปึ๊บนะฮะโอเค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 ขอตัวนี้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 เยี่ยมขอตัวนี้ได้แล้วได้แล้วโอเคนะฮะตอนนี้เหลือลูกทีมเรา1คนนะฮะแล้วก็อีก1ตัวไม่รู้กันว่าจะชนะหรือเปล่านะฮะโอเคไหนดูซิ อยู่นี่ใช่ไหมโอเคโอเค Q Q it Q it นะฮะโอเคดูครับผมจะมาดูกันโอ้โหดูจากสภาพทรงแล้วเธอเล่นไม่เป็นแน่เลยโอ้ให้ตายเถอะเธอตายตายตายQ it <laughs> Q it นะฮะ Q it Q มัน Q มัน Q มันเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเร็วเร็วเร็วใครจะได้ใครจะได้โอ้ my god เยี่ยม yes Yes victory <laughs> อุ้ยชนะว่ะเล่นทีมครั้งแรกก็ชนะเลยนะฮะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Hypixel เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมเล่นนะฮะโอ้ชนะเป็นไปได้ไงวะนะฮะต้องขอบคุณเธอมากรอบแรกทรงเธอนี่เหมือนจะเล่นไม่เป็นเลยนะคุณผู้ชม <laughs> แต่ว่าก็ชนะว่ะเฮ้ยลุ้นดีนะครับเอาอีกสักรอบหนึ่งละกันนะครับเป็นทีมโอเคเรามาดูกันว่าเราจะชนะไหมนะฮะอุ้ยรอบนี้เข้ามาเหมือนเดิมเลย map เป็นยังไงอ๋ออุ้ย map นี้เหรอ map ใหญ่เนี่ยอุ้ยแต่ว่านี้เราเคยเล่นแบบโซโล่แล้วเนาะคนเดียวนะฮะโอเคสวัสดีเราอยู่กับ อีดัม อีดัมอีดูอีดูอีดูมีนู <laughs> ผมเรียกมันว่าอดัมแล้วกันนะฮะมันน่าจะชื่อคล้ายๆกับอดัมเฮ้ยมันมีชุดมาเลยว่ะคุณผู้ชมเจ๋งว่าเฮ้ยแสดงว่าเราอยู่กับคนมียศนะเนี่ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งนะฮะสงสัยต้อง donate แน่ๆเลยนะฮะไม่งั้นมันคงไม่มียศแบบนี้หรอกโอ้สวัสดีสวัสดีเห็นไหมคุณผู้ชมเข้ามาปุ๊บไม่มียศเลยนะมันมีของแต่งนู่นแต่งนี่เลยนะฮะโอเคตอนนี้เรามีของแค่นี้นะฮะโอ้ไม่ทราบว่านายมีไหมมีว่ะมีว่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดเรา PVP ตอนนี้นะมันอาจจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีนะฮะเยี่ยมเยี่ยมรู้สึกว่าเกิดการแหลกหน่อยนะฮะคุณผู้ชมอู้อย่าทำร้ายเพื่อนเราอย่าทำร้ายเพื่อนเราอย่าทำร้ายเพื่อนเราเยี่ยมเยี่ยมโอ้โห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 เยี่ยมได้หนึ่งตัวครับได้หนึ่งตัวสองตัวไหมเยี่ยมได้สองตัวครับได้สองตัวตายแล้วแล้วเพื่อนเราโอ้โหไม่คุ้มกับเพื่อนเราเลยนะเพื่อนเราต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเหลือลูกทีมเราไว้นะครับ ตายตายตาย ขอเป็น นี่ครับผม นี่เอาออกไปก่อนปึ๊บปึ๊บโอเคอันนี้ทิ้งนะฮะทิ้งอะไรมีอะไรแรกกว่านี้ไหมไม่มีแล้วเนาะโอเคทิ้งทิ้งโอเคเอาบล็อกมาไว้ใกล้ๆนะครับ วางไว้นี้อาหารยังไม่ค่อยจำเป็นนะฮะช่วงเวลานี้โอเคทิ้งไข่แน่นอนนะฮะไข่มีอยู่แล้วโอเคงั้นน้ำเปล่าไปก่อนนะฮะน้ำถังเก็บไว้โอเคครับตอนนี้เราก็มีอยู่ประมาณนี้นะฮะซึ่งตอนนี้โอ้โห <laughs> เหลือหลายตัวเหลือเกินจะไหวไหมวะเนี่ยนะฮะเหลือหลายตัว ตายแล้วตายแล้วฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้นิ่งๆนะฮะอ๋อแต่ว่าน่าจะไปแล้วเนาะหรือว่าเป็นฝั่งเดียวที่เราฆ่าไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับโอเคโอ้โห ตายแล้วเหลือเยอะมากคุณผู้ชมเหลือเยอะจริงๆนะเนี่ยคือถ้าเกิดจะให้ผมต่อไปกลางเนี่ยมันก็ได้แต่ว่าไม่รู้ว่าตรงกลางเนี่ยมันมีใครอยู่หรือเปล่านั่นนะโอ้โห ตายแล้วนะฮะแล้วมันมาเป็นทีมลูกทีมเราดันสละชีวิตเพื่อช่วยเหลือเรานะฮะโอ้ยตายเถอะ โอเคสวัสดีสวัสดีนะฮะผมชอบเข้าไปเสือกตอนที่เขากำลังแบบ PVP กันอยู่นะคุณผู้ชมมันดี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 เยี่ยมเยี่ยมนะฮะเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยขอแลนะขอได้แลขอได้แลขอของแลนะหวังว่าน่าจะได้ของแลนะฮะคุณผู้ชมโอเคผมขอกลับก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคไหนดูซิว่าจะมีอะไรให้เราแลมั่งนะฮะตรงนั้นมีใครไหมยังไม่มีเนาะโอเคดาบ2 6.25นี่ไงโอ้โหดาบแรงมากครับคุณผู้ชมวันนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นดาบที่แรงที่สุดแล้วนะครับนั่นก็คือ 6.5 นั่นเอง ทิ้งก่อนนะ ทิ้งก่อนทิ้งก่อนทิ้งก่อนโอ้โหขยะมากครับขยะมากโอเคโอเค หนังสือไล่มนนะฮะไม่ไหวไม่รู้จะเอาไปใช้อะไร ไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรนะฮะ มียาฟื้นฟูเนาะนี่ก็น่าจะคงน่าจะมีแค่นี้นะฮะ น่าจะมีแค่นี้ ไม่รู้เหมือนกันว่ามีธนูหรือเปล่า แต่ว่ามีลูกแอปเปิลนะฮะ มีลูกแอปเปิล หวังว่านายคง ไม่กลับมาหาเรานะ หวังว่านายคงไม่กลับมาหาเรานะ หวังว่านายคงไม่กลับมาหาเรานะอู้ shit โอ้ shit โอ้ shit เดี๋ยวก่อนนะโอ้ shit โอ้ shit โอเคครับ คุณผู้ชม เยี่ยมเยี่ยมโดนไปครับ โดนไปสกิด อันนี้มันแค่สกิดเธอสกิดสกิดเฉยๆสกิดเยี่ยม yes โอ้โห ชนะ <laughs> วู้ชนะนะฮะ แรเหลือเกินของนะฮะ ไหนดูซิ ฝั่งนู้นนะฮะ แรเหมือนกันฝั่งด้านซ้ายมือเราไม่แรนะฮะไหนดูของก่อนปึ๊บปึ๊บเยี่ยม โอ้โห มีไข่ก็ดีแล้วนะฮะ มีไข่ก็ให้เราก็ดีแล้วโอเค วางไว้ในรูปแบบนี้นะครับ ปึ๊บ โอเค ไหนดูซิ ไหนดูซิ โอ้ เยี่ยม แจมนะฮะ เรามีรองเท้า โอเค เรามี ไม่ได้มี มีไข่นะฮะ มีไข่ ปึ๊บปึ๊บ มีไข่ไหม มีไข่ปะไม่น่าจะมีใช่ไหม ไม่มี อ๋อ มีคันเบ็ด โอเค งั้นเราลงก่อน อุ้ย shit โอเค นะฮะ บอกแล้วมันต้องดู <laughs> มันต้องดูอะไรหลาย ๆ อย่างนะฮะ คุณผู้ชม โอ้ คือเราก็มีไข่เนี่ยนะ อุ้ยโอ้ว้าวว้าว โอ้ ซีดเลยฮะ ซีดเลย ซีดเลยนะฮะ เล่นกับมันไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม เล่นกับมันไม่ได้ฮะ ตายแล้ว เล่นกับมันไม่ได้นะฮะ มันก็มีไข่แต่ว่าของมันมันเหมือนไข่ infinity <laughs> นะฮะ ที่มันสามารถทำการดึงเราตก ได้หลาย ๆ รอบนะฮะ โดยที่มันไม่พังอยู่แล้ว โอเคมันจะต้องถือออกมาแน่นอน เห็นไหมถือออกมาอีกแล้วจืดจืดโอ้โห ตัวแดงเชีย <laughs> ตัวแดงเชียนะฮะ ตอนนี้เหลือผู้เล่น 5 คนแล้วนะคุณผู้ชม โอ้โห ถือว่าเหลือน้อยมากนะฮะ เหลือน้อย โอ้โห ติดอ่างแล้วฮะ โอเค ผมจะไปทางไหนได้ล่ะ นอกจากทางเนี้ยนะฮะ ผมก็ต้องทำการคิวมัน คิวมัน คิวมัน ต้องคิวมันให้ได้นะฮะ ทำไงดี ทำไงดีนะฮะ ทำไงดี โอเค ทำไงดีนะฮะ ทำไงดี ทำไงดีถึงจะคิวมันได้นะฮะ ทำไงดีล่ะ นั่นน่ะสิ ทำไงดี ปึ๊บ โอเค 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 ปึ๊บ โอเค นะฮะ เดี๋ยวมันก็ต้องเอาคันเบ็ดออกมา เอาออกมาไหม นั่นไง มีพลอยบอลอีกนะฮะ เสียเลยกู สกิดไปก่อนรอบนึง โอเค อู้หูย มันก็สกิดเราฮะ สกิดซักเกือบตกเลยว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค โอเค <laughs> นะฮะ ป้องกันไว้ ป้องกันไว้ โอเค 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 อย่านะ ใจเย็น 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 เฮ้ย ใจเย็น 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 โอ้โห สามารถ PVP ได้อีก สามารถ PVP ได้อีก PVP ได้เยี่ยม เรียบร้อยฮะ แจม แจม โอเค มันมีอะไรอีกอะมันตอนนี้เหลือกี่คน เหลือ2คนเหรอ เอาอะไรทิ้งอีกดีวะ อันนี้ทิ้งไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค เรามีลาวาว่ะ เฮ้ย แจม มีลาวา เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอเค โอเค มีลาวาอยู่นะ ปึ๊บ นะฮะ หวังว่าไข่น่าจะช่วยเหลือเราได้นะฮะ เยี่ยม สะกิดไหมสะกิดไหม สะกิดไหวเปล่าไม่ไหวเนาะดูจากสภาพแล้วนะฮะไหวไม่ไหวก็ไม่บอกนะฮะไหวไม่ไหวก็ไม่บอกเยี่ยมเยี่ยมโอ้โหไม่โดนเลยว่ะนะฮะทำไมมันหนึ่งหน่วงเนาะเวลายิงนะฮะโอเคซึบสะกิดไหม ตกไหมโอ้โหกระอักครับกระอักโอเคจะมาก็มาต่อนะฮะจะมาก็มาต่อเราไม่ว่านะฮะตอนนี้ผมต้องการขวานนะแต่ผมดันทิ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับโอเคไม่เป็นไรไหนเปิดกล่องอู้มี pickaxe ครับ มี pickaxe แจมแจมแจม มี pickaxe อยู่มี pickaxe อยู่นะฮะสามารถขุดหินได้นะ เดี๋ยวเผื่อมันอาจจะไม่พอนะฮะดูจากทรงแล้วมันน่าจะไม่พอแหละคุณผู้ชมนะฮะขุดต่อเลยดีกว่าโอเคนะครับอู้ shit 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 โอ้โหเอาลาวามาด้วยนะฮะ <laughs> อุ้ยเอาลาวามาด้วยนะครับตอนนี้ผมก็ย้ายมาเล่นอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะฮะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ Hypixel ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะโอ้โหรู้สึกว่าจะหน่วงจัดมากเลยโอเคตอนนี้ผมก็เลือกสายมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ MyPixel ใช่หรือเปล่าวะถ้าเกิดพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับเราจะมาเล่น Skywar ต่อกันนะครับตอนนี้เราเล่นแบบโซโล่นะฮะเราไม่ได้เล่นทีมโอเคมาดูซิว่าเซิร์ฟเวอร์อื่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะเอ้ยทำไมแบบมันรู้สึกจะใหญ่ๆกว่าเนาะใหญ่กว่าของ Hypixel อีกนะฮะโอเคเรียบร้อยไหนดูของซิ โอเคโหส่วนมากเซิร์ฟเวอร์นี้จะเน้นเดี๋ยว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 เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นอะไรแวบๆเหมือนผมใช่ไหมฮะมันวิ่งไปไวมากอุ้ยแต่ว่ามันมีซอมบี้ส่วนตัวด้วยว่ะนะฮะแต่ว่าเราไม่มีนะครับโอเค ผมจะสามารถทำอะไรได้อีกเนี่ย ไหนดูกล่องสิมันไม่มีดาบอะไรที่มันแรงมากกว่านี้เลยเหรอ โอ้โหไม่มีเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคโอเคนะฮะส่วนมากเซิร์ฟเวอร์นี้จะเน้นให้แบบหาของด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าเราจะแบบได้ของเทพมาเลยอะไรอย่างเดียวอันนี้ไม่ใช่นะครับมันเลยจะทำให้เกิดความยุ่งยากสำหรับผมนะฮะในการหาของว่าคนอื่นแม่งไปตรงกลางไปแล้วส่วนเรานี่ยังเดินดำๆเด๋ออยู่ตรงนี้เลย <laughs> นะฮะโอเคด้านบนนี้มีอะไรไหมไม่มีใช่ป่ะ โอเคผมก็คงต้องไปทีมข้างๆแต่แล้วนะครับโอเคหวังว่าทีมข้างๆจะไม่มีไข่นะไม่มีไข่เถอะโอ้โหเพิ่งเข้ามาเล่นนะเนี่ยอย่าทำร้ายกันเลยอย่าทำร้ายกันเลยโอเคไม่พอเว้ยเฮ้ย ไม่พอเอาบล็อกอื่นได้ไหม มีบล็อกไม้ครับมีบล็อกไม้โอเคมีใครอยู่หรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชมทำไมมันนิ่งๆจัง ปึ๊บปึ๊บโอเคฮัลโหล ฮัลโหล my friend อุ้ยฮัลโหลไก่นะฮะฮัลโหลไก่ไหนดูข้างล่างสิแต่ส่วนมากมันก็เต็มกันหมดนะเฮ้ยเฮ้ยไม่อยู่อ่ะตรงนี้ไม่มีใครอยู่ฮะคุณผู้ชม แจมงั้นหาของก่อนละกันนะฮะโอเคเราได้ของเทพมาแล้ว นี่ครับผมเอาไข่มาอันนี้ไม่เอาเลยเนาะไม่เอาเลยนะครับ โอ้ได้ดาบมาแล้วครับ 6.5 เยี่ยม โอ้โห แรงกว่าอีกเนี่ย แรงกว่าของเซิร์ฟเวอร์ Hypixel อีกนะฮะ damage 6.5 เลย อย่างอื่นไม่เอาเนาะ เอาดิน โอเค เอาดินมาหน่อยละกันนะครับ เราจะได้มีบล็อกเอาไว้ต่อนะครับ ด้านบนล่ะ ด้านบนมีไหมด้านบนไม่มีแล้วเนาะ โอเค ผมต้องไปตรงไหนเนี่ย ผมต้องไปตรงกลางใช่ไหม ซึ่งตรงกลางนี้ โอ้โห ถ้าเกิดมีดวงตาของ Enderman สักอันหนึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะ แต่ว่าแม่งไม่มีเลย ตอนนี้ผู้เล่นเหลืออยู่ทั้งหมด 6 คนด้วยกันนะฮะ โห เหลือน้อยมาก โอเค ปื๊ดทำไมต่อช้าจังหวะ โอเคครับ เรียบร้อย มา โอ้โห เกิดการ PVP กัน โอ้โห ถือดาบ diamond นะฮะ ดาบ diamond นี่ไหนนะ7ป่ะ แต่ว่าชุดมันไม่ค่อยโอเคนะฮะ เราคงต้องมาชิงกันแล้วระหว่าง damage ประมาณนี้นะฮะ กับเรามันจะใครจะเหนือกว่ากัน <laughs> ใครจะเหนือกว่ากัน โอเค ได้ลูกธนูมาเยอะมากเลยนะฮะสำหรับผม แต่ว่าผมไม่มีธนู ถือว่าน่าเสียใจมากนะฮะ โอ้ shit นะฮะ ตอนนี้เหลือผู้เล่นเท่าไหร่5คนเหรอ โอ้ทำไมซอมบี้มันเยอะจัง โอ้ตายแล้ว ผมไปแล้วผมจะโดนซอมบี้ตบไปเนี่ย โอ้ให้ตายเถอะนะฮะ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก็ของเหมือนกันใช่ไหม ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะ มีแต่ลาวานะฮะ ถังลาวาเหรอ เอาไปเยอะไปก็ไม่ดีเนาะ โอเค โอเค เอาของเยอะไปก็ไม่ดีนะ จะทำให้หนักด้วยนะฮะ ขนนกนี่ผมมาตอนไหน โอเค มีลาวาอยู่ครับผม ตอนนี้เห็นผู้เล่นแล้ว โอ้ ผู้เล่นเห็นเราแล้วครับคุณผู้ชม ผู้เล่นเห็นเราแล้วฮึบชึบชึบชึบโอเค เดี๋ยวผมจะ warp มานี่นะฮะ ตอนนี้เหลือ2คนเหรอ ว้าว เหลือ2คนเป็นไปได้อย่างไรนะฮะ โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เยี่ยมเยี่ยม โอ้ยตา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 ยนะฮะ อู้ shit holy shit holy shit นะฮะ holy shit สกิดได้ไหมสกิดไป1นะฮะ สกิดไป1ละสกิดไป2โอเค สกิดได้ไหม สกิดได้ไหมโอเค สกิดได้ครับ สกิดได้ โอเค สกิดได้ไหมสกิดได้ไหมโอ้โห ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ มันเหนือว่ะ มันเหนือว่ะ นะฮะ มันเหนือว่ะ มันไม่ได้เลยนะฮะ เยี่ยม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  โอเค นะฮะทำให้พีมันลดหน่อยก็ได้นะฮะ อย่างน้อยก็ทำให้พีมันลดได้นะครับ เฮ้ย แต่ว่า map มันเริ่มกินมาแล้วอ่ะ โอ้ย นะฮะ ของเซิร์ฟเวอร์นี้มันจะมี map กินเข้ามาด้วยนะฮะ เวลาที่แบบเราจะอยู่ด้านหลังด้านหลังนะฮะ เพื่อป้องกันคนหลบหนี <laughs> ป้องกันคนหลบหนีนะฮะ ลูกธนูมันมีเยอะจังวะ โอเค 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 นะฮะ โอเค โอเค ยังเว้ย ยังเว้ย โอ้ยไม่มีดวงตา Ender ครับคุณผู้ชม ผมนี่ถือลาวา อุ้ย shit holy shit <laughs> โอ้ย ตายตายโอ้ยอย่างน้อยก็ติดที่2นะฮะ จำหน้าไว้ <laughs> อย่างน้อยก็ติดที่2นะครับ โอเคครับผมก็สำหรับในวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนละกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมกับ Skywar ในครั้งนี้นะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยที่ผมอาจจะไม่ได้เก่งเหมือนคนอื่นเขานะฮะ แต่ว่าที่ผมเล่นก็เน้นความสนุกเฮฮาซะมากกว่านะครับ ไม่ได้เน้นว่าเฮ้ยเราต้องชนะทุกครั้งอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับผมก็ VictoryCast ขอลาไปก่อนละกันนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ